ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับ นี่ให้ดูเคสแผลกรีดยาวที่สองสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งตัดใหม่ไป
โอเคค่ะ
ก็ เนาะ
ของคุณนกนะคะ
ยังมีบวมๆอยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้หัวนมยังไม่ลอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหัวนมน่าจะลอก
สองสัปดาห์ปัญหาเดิมของคุณนกเป็นอะไรคะหมอคะ
เป็นหัวนมปกติ ชอบนมคล้อยกันคล้อยอยู่
หน้าอกค่อนข้างคล้อยไม่กระชับนะคะ
ใช่
อันนี้ผ่าตัดไปสองอาทิตย์ หมอก็ไม่ใส่ถุงระบายเลือดเหมือนกันไหมคะแผลยาว
ไม่ไม่ไม่ แผลอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแผลใส่ถุง
ก็คืออันนี้แค่สองอาทิตย์ไม่มีถุงระบายเลือด
ใช่
แล้วก็มีการตัดหน้าอกออก ก็คือให้มั่นใจว่าเรียบแบนได้ทรงกล้ามสวยที่สุดแบบนี้ใช่ไหมคะ
เข้าตรงเข้าตรงเลยครับ
แล้วก็มีการลดขนาดหัวนมปานนมถูกต้องไหมคะหมออันนี้คือ
ใช่ใช่
หัวนมปานนมที่
ตัวหัวนมยังไม่ลอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าอีกหนึ่งสัปดาห์น่าจะลอก
สอง อาทิตย์นะคะ ค่ะหมอตู่คะฝากบอกถึง คนไข้หน่อยค่ะว่าคนไข้ที่คิดว่ามีหน้าอกหย่อนคล้อยหรือมีปัญหาหน้าอกไม่กระชับอย่างเงี้ยค่ะ ต้องผ่าตัดด้วยการผ่าตัดแบบแผลกรีดยาว หมอบอกได้ไหมคะว่า
อืม
ไม่ต้องกังวลหรือไม่เจ็บหรือหรือเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมถามว่า
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริง
ไม่เจ็บเนาะ ก็มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ
การเตรียมการการเตรียมตัวมีหลายอย่างนะค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ของเราถ้าตัดสินใจผ่าตัดแล้วจะมีข้อมูลให้ทั้งหมดนะว่าจะเตรียมตัวยังไง
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอย่างละเอียด
ก็คือไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศแผลกรีดยาวไร้ถุงเดรนได้จริงแล้วก็คนไข้ไม่เจ็บจริงนะคะ
ใช่ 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 ไม่เจ็บ
แล้วจำเป็นต้อง take hormone ก่อนการผ่าตัดไหมคะหมอ
ไม่จำเป็นครับไม่เทคได้ดีผ่าง่ายกว่า
คนไข้ของหมอส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ take ฮอร์โมนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ได้ทรงกล้ามได้เหมือนกัน
มีมีเทคฮอร์โมนประมาณสิบสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนน้อยนะคะ ก็คือหมอก็ยังจะยืนยันว่าไม่จำเป็นต้อง take hormone ถูกต้องใช่ไหมคะ
แล้วแต่มันอันนี้เราแต่คนชอบว่า take hormone หรือเปล่าแต่ต้องความเห็นผมนะถ้ายังไม่ take แล้วมาผ่าผมผ่าง่ายกว่า
โอเค ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
ใช่ผลแทรกซ้อนมันน้อยกว่า
นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า